เลอค่ามรดกวัฒนธรรม ดินแดนหัตถกรรมเส้นไหม ความภาคภูมิใจจากรุ่นสู่รุ่น ผ้าไหมยกดอกลำพูน หากจะกล่าวถึงความงดงามของผ้าไหมที่ถือเป็นหัตถกรรม และหัตถศิลป์มรดกอันล้ำค่าของเมืองไทย หนึ่งในรายชื่ออันดับต้นๆ แห่งความภาคภูมิใจนี้คือ ผ้าไหมยกดอกลำพูน เทคนิคทอผ้าจากราชสำนักสู่จิตวิญญาณชาวลำพูน จังหวัดลำพูน จังหวัดทางภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย มีพืชสำคัญคือลำไย รวมถึงมีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีการทอผ้ามาอย่างช้านาน ก่อให้เกิดงานศิลปะที่ชาวลำพูนมีความภูมิใจมากที่สุดก็คือ การทอผ้าไหมยกดอกลำพูน ผ้าไหมยกดอกลำพูน เป็นการทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของชนชาวยองในกลุ่มคนชั้นสูง โดยพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ทรงฟื้นฟูผ้าไหมยกดอก โดยนำความรู้มาประยุกต์ จนเป็นผ้าไหมยกดอกที่มีลวดลายงดงาม และได้ถ่ายทอดความรู้ภายในราชสำนัก ซึ่งต่อมาการทอผ้าไหมยกดอก จึงได้เริ่มแพร่หลายออกไปสู่สาธารณชนทั่วไป โดยเฉพาะมีการฝึกหัดชาวบ้านบริเวณใกล้เคียง จนมีความรู้เรื่องการทำผ้าไหมยกดอกได้เป็นอย่างดี ทำให้ผ้าไหมยกดอกลำพูน มีลวดลายเอกลักษณ์อันวิจิตร
ผ้าไหมยกดอกลำพูนเนี่ยนะจริงๆแล้วมันมีมาตั้งแต่อดีตสมัยพระนางเจ้าจามเทวีนำมาจากเมืองละโวลพบุรีนะเอาช่างสิบหมู่มาจากที่นู่นเพราะฉะนั้นผ้าไหมยกดอกลำพูนเนี่ยจึงมีมาตั้งอดีตแล้วตั้งพันกว่าปีแล้วผ้ายกดอกของลำพูนเมื่อก่อนนี้นะครับส่วนมากจะเป็นฝ้ายซะส่วนมากนะฮะเพราะคนชนพื้นบ้านนี่เขาไม่ค่อยจะใช้ไหมกันมีแต่เจ้านายชั้นสูงเท่านั้นที่ได้ใช้ผ้าเป็นผ้าไหม เอกลักษณ์ของผ้ายกดอกลำพูนจะโดดเด่นกว่าที่อื่นก็คือว่าการทำลวดลายเนี่ยเราจะทำลวดลายอยู่บนเส้นยืนของผืนผ้าแล้วก็ลายผ้าลายพิเศษที่เราข้ามไปเป็นทำให้เป็นลวดลายน่ะจะมันจะนูนเด่นกว่าที่อื่นและการทอผ้าเหมือนกันของจังหวัดลำพูนนี่เป็นการลักษณะการทอแบบใช้ตะกอเขาเรียกว่าตะกอเป็นตะกอลอยถ้าเป็นของภาคภาคอีสานหรือภาคใต้นี่ก็จะเป็นตะกอโยง และการให้ เส้นไหมเส้นด้ายรายละเอียดที่เข้าไปอยู่ในเส้นไหมเนี่ยของเราจะละเอียดอ่อนกว่าและพิถีพิถันกว่าลวดลายเราจะจะเก็บรายละเอียดทั้งหมดนั่นคือความโดดเด่นของผ้าไหมจังหวัดลำพูนครับ
ด้วยความงดงามวิจิตรบรรจงของผ้าไหมยกดอกลำพูนที่เป็นมรดกแห่งภูมิปัญญาและเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ผ้าไหมยกดอกที่สวยงามแห่งหนึ่งของประเทศ ทำให้ผ้าไหมยกดอกลำพูนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ ชนิดผ้าไหมเป็นประเภทแรกของประเทศไทยจากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์
พอเราขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เรียบร้อยแล้วในนามของผ้าไหมยกดอกลำพูนเนี่ยนะครับการจะทำควบคุมมาตรฐานเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเองเนี่ย สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ในประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่เป็นหัตถกรรมเนี่ยยังไม่มีเลยฉะนั้นการทำมาตรฐานก็คือต้องเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในการผลิตผ้าไหมยกดอกลำพูนเราเนี่ยมาช่วยกันทำเงื่อนไขในการออกแบบเราก็เลยคิดว่ามันก็ต้องมีการควบคุมแบ่งเป็นสักสามกลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกก็คือแน่นอนแหละกระบวนการผลิตทำอย่างไรที่ผู้ผลิตจะทำตามกระบวนการผลิตที่อยู่ในคู่มือได้กลุ่มที่สองนี่ก็คือแน่นอนแหละผลิตภัณฑ์ท้ายสุดก็คือตัวผ้าไหมที่ทอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะควบคุมอย่างไรให้ได้มาตรฐานก่อนออกไปสู่ผู้บริโภคนะครับอีกอันนึงอันนี้สำคัญที่สุดก็คือการตรวจทวนย้อนกลับหรือเรียกว่า traceability ก็คือผ้าไหมหนึ่งผืนเนี่ยที่ผลิตออกมาแล้วติดตรา จี ไอ ผ้าไหมยกดอกลำพูนแล้วเนี่ยใครคือผู้ผลิตสแกนมาเนี่ยเห็นหน้าช่างทอรู้ไหมกระทั่งว่าไหมเนี่ยของผ้าผืนเนี่ยซื้อมาจากที่ไหนและเป็นไหมที่อยู่ในคู่มือหรือไม่ ผู้ประกอบการที่จะ ใช้ตรา จี ไอ ไปติดที่ผ้าไหมยกดอกลำพูนเนี่ยนะครับอันดับแรกเขาต้องมาสมัครเพื่อที่ขอใช้ตรากับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนก่อนมันก็เป็นไปตามคู่มือการควบคุมนะครับว่าเราจะตรวจเขาอย่างน้อยเนี่ย สามครั้งต่อปีคณะกรรมการจะไปที่ร้านแล้วก็สุ่มหยิบผ้าขึ้นมาห้าผืนแล้วก็ตรวจเลยว่ามันผ่านมาตรฐานไหมถ้าคุณหลุดไปแล้วบังเอิญกรรมการไปสุ่มเอาชิ้นที่มันหลุดไปเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนระงับการใช้ตรา จี ไอ
พอมามีตัว จี ไอ เข้ามาจับปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถอัพขึ้นไปได้อีกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างผ้าสองชิ้นที่ไม่ได้ติด จี ไอ กับตัวติด จี ไอ เนี่ยลูกค้าก็เลือกผ้าที่ติด จี ไอ
วันนี้ผ้าไหมยกดอกลำพูนถือได้ว่าเป็นงานหัตถศิลป์ชั้นเอกที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวลำพูนสร้างภาพลักษณ์อันโดดเด่นให้คนหันมาสวมใส่ผ้าไหมกันมากขึ้นรวมถึงสร้างชื่อให้กับวงการผ้าไหมที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้การยอมรับ
งานพวกนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับผ้าที่ทอมาจากโรงงาน แต่ว่ามันมาจากจิตวิญญาณของคนทอ มันมาจากความรู้สึกที่มีความสุขในการที่จะทำสิ่งสวยงาม มันมาจากความภาคภูมิใจที่เป็นภูมิปัญญาของเราได้ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ
ผ้าไหมยกดอกลำพูน เพชรงามแห่งหัตถกรรมเส้นไหม มรดกแห่งภูมิปัญญาของไทย